สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ดิฉันมาดามนัท
ดิฉันมาดามเบน
พบกับพวกเรารายการภาษาไทยไม่ยากไม่ยาก
ภาษาไทยไม่ยากไม่ยาก
เลยอ่ะ
เลยอะ แหล่งรวมความรู้เพื่อความบันเทิงทางภาษาที่จะพาคุณไป
และได้สาระ
พร้อมกับสาระ
ไส้หวานไส้เค็มไส้สับปะรดไส้ถั่วไส้งาไส้นอกไส้ในไส้ไก่ไส้หมูจะไส้สาคูก็ไม่รู้ที่มา ฉันรู้เพียงแต่ว่าในท้องฉันนี่
พยัญชนะต้นเป็นอักษรที่เขียนร่วมกับสระและวรรณยุกต์แบ่งออกเป็น หนึ่ง พยัญชนะต้นเดี่ยว สอง อักษรควบ และ สาม อักษรนำค่ะ
งอนหลังเด้งดักเด้งดึง งอนซ้ายงอนขวางอนหน้างอนหลังเด้งดังเด้งดึง
สระ สระ
เต้นยับจนตับสะเทือน
สระเสียงที่เปล่งออกมา
ไหล ทางขวาแล้วพอเปลี่ยนทางงอนมาทางซ้ายงอนแงนมางอนแงนไป
โดยพยัญชนะต้องจำเป็นอาศัยเสียงสระ สระนะคะสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทค่ะ หนึ่ง สระเดี่ยว สอง สระผสม และสาม สระเกินค่ะ พบกับมาดามนัท
มาดามเบน
ได้ที่ไทย
ไทย Easy Channel
Easy Channel อย่าลืมสับตะไคร้นะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ no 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 subscribe อย่าลืมนะคะ
และกดไลค์พวกเราด้วยนะคะ
กดแชร์ด้วยก็ดีนะคะ
ว้า
ไส้สับปะรดไส้ถั่วไส้งา
ว้าว baby